ครับทุกคนวันนี้มาออกกำลังกายนะครับที่สวนใน ภาษีเจริญ เอ่อใต้ BTS บางหว้า นี่มาถึงแล้ว แล้วก็คนวิ่งข้างล่างเต็มเลย แต่ก็ไม่เยอะมากก็ก็มี มีเป็นบางส่วน ก็เลยมาออกกำลังกายก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะครับ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดี คือทำให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้ร่างกาย ร่างกายแข็งแรงด้วยเหมือนกับ มาฝึกซ้อม เหมือนกับการที่เราจะไปวิ่ง วิ่งอะไรวิ่งมาราธอนวิ่งมาราธอนห้ากิโลสิบกิโล ยี่สิบกิโลแต่ยี่สิบกิโลนี้ยอมรับว่าเขาเก่ง เก่งมาก ยี่สิบกิโลไกล ก็แต่มีก็มีคนเก่งเยอะแยะนะครับ ที่ไอ้ ที่ไปวิ่งยี่สิบกิโล ฮาล์ฟมาราธอน แต่ผมก็วิ่งได้แค่สิบกิโล สิบกิโล เออ เดี๋ยววันนี้ก็จะลงไปซ้อมวิ่ง ได้กี่กิโลก็ช่างมันแต่ แต่ก็พยายามจะวิ่ง ให้ได้เพื่อ เอ่อซ้อมร่างกายหรือว่าฟิตร่างกายเราให้ ให้เราได้ได้อะไรอ่ะ ได้ร่างกายได้ชินชินกับมันแล้วก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะลงไป วิ่งแต่นี้ถ่าย ถ่ายทอดสดให้ ให้เพื่อนๆดูก่อนให้ทุกคนดูก่อนครับ ตอนนี้ก็ถ่ายบนสะพานลอยที่ลงสวน ให้ดูบรรยากาศตรงสะพานลอยนะครับ เดี๋ยวลงไปที่สวนกันครับ เพื่อไปจะ warm up ก่อน การ จะวิ่งแต่ละครั้งต้อง warm up ก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเรา พร้อมหรือว่าอุ่นร่างกายอบอุ่นร่างกาย เนี่ย ก็เดินลงมาถึงสวนแล้ว ก็มีคนมาวิ่ง ไม่เยอะมากก็ประมาณสิบกว่าคนนะครับ เดี๋ยวผมวอร์มร่างกายก่อนแล้วก็ไป จะค่อยวิ่งเพราะว่าต้องอุ่นร่างกายก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย